กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านรายการพิเศษ ร้อยล้านดวงใจถวายพ่อ
อยากรู้บ้างไหมว่าทำไม พ่อมีเหตุผลใด ที่ต้องเหนื่อยขนาดนี้
ทำไมท่านทรงงานเยอะจังเลย สิ่งนี้แหละฮะที่ทำให้ผมควรจะภาคเพียรและพอเพียงในการใช้ชีวิตและการทำงาน
ลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้
สิ่งที่เท่ ถือ พระราชดำรัสของพระองค์ท่าน มาใช้เสมอเลยก็คือ การที่เรารักภาษาไทยต้องร้องเพลงไทยให้ชัด
แค่เราฟังคำพ่อสอนมองตามรอยพ่อสร้างช่วยกันคิดช่วยกันทำให้ดีขึ้นมา
เพราะพระองค์ท่านไม่ทรงแบ่งแยกว่า เป็นเชื้อชาติหรือว่าศาสนาใดค่ะพระองค์ท่านไปเยี่ยมพระสงฆ์นิกรบนชาวเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะพระองค์ท่านก็ทรงเป็นกันเองกับประชาชนทุกคนค่ะ
ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้ฉันโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม
จะขอ จงรักภักดี ทุกชาติไป
ร้อยล้านดวงใจถวายพ่อ คืนวันอังคารสี่ทุ่มครึ่ง